นี่ นะฉันอยู่หน้าบ้านแล้วนะ ออกมารับได้สักทีเหอะฉันเหนื่อยมากละ
นางบัว นางบัว แกเหรอเนี่ย
นี่นี่นะจะเสียงดังไปทำไมนักหนาน่ะ กลัวคนก็จะไม่รู้หรือไงว่าฉันเป็นพวกบ้านนอกเข้ากรุงอะ
แหม หรือว่าไม่ใช่ละจ๊ะ โอ้ ตาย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  แกนี่โตขึ้นไปก่อนเลยนะ โตขึ้นมาโตยังกับควาแน่
นี่ พาฉันเข้าบ้านได้ละ ห้ามอยู่นั่นแหละ
จ้า คุณหนูเชิญทางนี้ค่ะคุณหนูค่ะ มาตามใช่มา ยืนอยู่ทำไม
นะ นั่นใครอ่ะ
อ๋อ คุณเอกภพลูกชายคุณนา มาตามใช่มาทางนี้
เฮ้ย ค่อยน่าอยู่หน่อย
มามามาแกมานอนกับชานี่แหละ ตามมาเลยเลยนางบัว อ่ะ นอนคละ
โอ้ย นี่ ทำไมมันกระจอกงี้ล่ะนะเจ้าของบ้านเขาก็ออกจะร่ำรวยไม่ใช่เหรอ
มันกระเจาะโตนะ แก้วออกจะสบาแกนอนคละช้าเสียสละนอนขโบเอ โอ้ เป็นสะเป็นสัวไปไปรีบเก็บของจะได้ไปช่วยฉันทางอ่ะ
นี่ มาพูดกันให้รู้เรื่องก่อน
มีปัญหาอะไรอีกล่ะคะนางบัว
อยู่ๆจะมาให้ฉันเป็นคนใช้เนี่ยนะ บ้าหรือเปล่า ฉันน่ะไม่ได้จะมาเป็นคนใช้นะ ฉันจะมาเรียนเสริมสวย
แหล แลนที่สุแลนั่นจ้าเขาให้อยู่ฟรีกินฟรี แกก็ช่วยแบ่งเบาเขานิดหน่อยจะเป็นไรวะ
แต่ฉันไม่อยากจะเป็นคนใช้ใครนี่
แกก็แค่ช่วยเขาทำโน่นทำนี่นิดนิดหน่อยๆวันๆแกก็ต้องออกไปเรียนเสริมสวยอยู่แล้วจะมีเวลาให้เขาใช้สักเท่าไหร่ อย่าเรื่องมากทาทาไปเหอะ หรือว่าแก อยากเสียตังค์เช่าห้องก็ตามใจ
เออเออเออเป็นก็เป็น แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าแค่ชั่วคราว คนอย่างฉันน่ะ ไม่มีวันยอมเป็นคนใช้ใครไปตลอดชาติหรอก
ค่ะเชื่อค่ะก็เชื่อค่ะ ไปเกะของซะ แล้วจะได้ออกไปช่วยฉันข้างนอก
เอาวะ อย่างน้อยก็มีคนหล่อ ให้พอมีหวัง
ก็แค่อยากเป็นคนถูกรัก